เรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาด ของคนที่เห็นสิ่งเร้นลับ ที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เขามองเห็น และเตือนคนที่มองไม่เห็นให้หลีกเลี่ยงทำตาม ซึ่งการที่เขามองเห็นผีนี้เอง จึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ และผมได้นำมาเล่า ในวันนี้ สวัสดีครับชาว Thai สาระ nae ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องของคนที่มองเห็นผี เห็นสิ่งเร้นลับอาถรรพ์มาเล่าให้ฟัง ตอนนี้ผมต้องการการกดติดตามจากท่านผู้ฟังทุกคนเป็นอย่างมากครับ เพราะมีผลต่อการเจริญเติบโตของช่องผม รบกวนทุกท่านที่เข้ามารับฟัง กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ตามมาเลยครับ ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับวิชาฟัง ถึงสมัยหนึ่งในหมู่บ้านของท่าน มีผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อเนตร เนตรอยู่กับพ่อแม่และน้องสาวอีกสองคน ชื่อนาและนวล เนตรเป็นคนแปลกประหลาดมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะเวลาไปไหนมาไหน เขาก็มักจะเตือนเพื่อนๆเสมอว่า เดินมาทางนี้ อย่าไปทางนั้นจะเกิดเรื่อง ล้มบ้าง ของหลุดมือตกแตกบ้าง หรือบางที มีของหลุดร่วงลงมาโดนศีรษะ ได้รับบาดเจ็บถึงเลือดตกยางออกเลยทีเดียว คนที่เชื่อคำเตือนของเนตรก็จะไม่เป็นไร แต่คนที่ไม่เชื่อส่วนใหญ่เจ็บตัวทุกราย ตั้งแต่นั้นมา เวลาที่เนตรเตือนเพื่อนๆก็จะเชื่อ บางคนก็จะถามว่า แกเห็นอะไร เนตรก็จะตอบเลี่ยงๆว่า ไม่ได้เห็นอะไรหรอก เห็นว่านั่น นี่ โน่นกำลังจะหล่นมาบ้าง หรือเห็นพื้นมันเปียก ถ้าเดินไปพวกแกจะล้มบ้าง แต่เพื่อนๆไม่มีใครเชื่อ เพราะพวกเขาเห็นอาการแปลกๆของเนตรก่อนจะเตือนเสมอ พวกเขาจึงลงความเห็นว่า เนตรนั้นเห็นผี เพราะเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นกับทุกคนนั้น พวกเขาเชื่อว่าเกิดจากผี ที่พวกเขามองไม่เห็น แต่เนตรนั้นมองเห็น การเข้าป่าหาของป่านั้น เพื่อนทุกคนมักจะชวนเนตรไปด้วย เพราะเขาจะเป็นคนบอก คนนำทางได้ดีเลยทีเดียว ถ้าเขาบอกให้ไปทางไหน ทุกคนจะเชื่อเพราะว่าทางที่เขาบอกนั้นจะมีทั้งเห็ด สมุนไพรป่ามากมาย แถมปลอดภัยด้วย แต่ถ้าทางไหนที่เขาห้าม ถ้ายังมีคนดื้อดึงเข้าไป มีได้เห็นเลือดกันเลยก็มี จนเนตรได้ฉายาจากเพื่อนๆว่า เนตรสวรรค์ เป็นฉายาเรียกกันสนุกๆในกลุ่มเพื่อนๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะที่กลุ่มของเนตรและเพื่อนๆ กำลังพากันเข้าป่าเพื่อไปหาของป่ากันอยู่นั้น ได้มีกลุ่มของคนต่างหมู่บ้าน มีประมาณ เจ็ดแปด คน กำลังจะเข้าไปหาของป่า หาสมุนไพรเหมือนกัน พวกเขากำลังจะเข้าป่าทางทิศตะวันตก เนตรก็เตือนบอกว่า ให้ไปหาของป่าทางอื่นในวันนี้ ทางไหนได้หมด ยกเว้นทางนี้ กลุ่มคนต่างหมู่บ้านที่มานั้น มองดูกลุ่มของเนตรแปลกๆ พวกเขาคิดว่ากลุ่มของเนตรนั้น อาจจะหวง ไม่อยากให้พวกเขาเข้าไปหาของป่าในป่านี้ พวกเขามองดูป่าทางนี้ มันอุดมสมบูรณ์มาก น่าจะมีของป่า เห็ดป่าอยู่มากมาย พวกเขาจึงถามกลับมาว่า ทำไมเข้าไปหาของป่าทางนี้ไม่ได้ เพื่อนๆของเนตรจึงบอกไปว่า ทางนี้อาจจะไม่ปลอดภัยในวันนี้ พวกเขายิ่งงงหนัก ถามต่ออีกว่า ไม่ปลอดภัยยังไง กลุ่มเพื่อนของเนตรก็ตอบไปว่า ไม่รู้ รู้แต่ว่าทางนี้ไม่ปลอดภัย คำตอบเหล่านี้ทำให้กลุ่มคนที่มาจากหมู่บ้านอื่น ไม่เชื่อ แล้วก็เดินเข้าไปทางป่าต้องห้ามของวันนี้ กลุ่มของเนตรมองตามหลัง กลุ่มของคนต่างหมู่บ้าน เดินเข้าป่าใหญ่ ทิศตะวันตกนั้นจนลับสายตา ประมาณเกือบเที่ยงของวันนั้น ขณะที่กลุ่มของเนตรกำลังหาเห็ด หาผักป่าอยู่นั้น ทุกคนก็ได้กลิ่นควันไฟ และมีขี้เถ้าสีดำสีขาว ลอยปลิวว่อนร่วงหล่น อยู่ทั่วบริเวณเต็มไปหมด ไฟไหม้ป่า เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้น มันไหม้ตรงไหนกัน เพื่อนอีกคนถามขึ้น ทุกคนหยุดหาของป่า มองไปรอบๆตัว เริ่มระวังภัย เพราะว่าไฟป่านั้น ถ้าเกิดขึ้นเอาไม่อยู่ อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตกันเลย น่าจะอยู่ห่างจากเราพอสมควร เพราะเราไม่ได้ยินเสียง พวกเราว่า เรากลับกันดีไหม เนตรชวนเพื่อนๆ เมื่อเนตรสวรรค์ชวน มีหรือเพื่อนๆจะขัด ทุกคนเร่งรีบเดินออกจากป่านั้นมาทันที เมื่อพ้นป่าเข้าเขตหมู่บ้าน ทุกคนก็มองเห็นควันไฟพวยพุ่งอยู่เต็มไปหมดทางทิศตะวันตก ตายแล้วว่า เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้น นั่นมันทางที่กลุ่มคนต่างบ้านเขาไป พวกเขาจะปลอดภัยไหมนะ หลายคนเริ่มถามกันด้วยความเป็นห่วง และวิตกกังวล ทุกคนหันหน้ามาหาเนตร แล้วก็ถามขึ้นพร้อมกันว่า แกว่าพวกเขาจะปลอดภัยไหม เนตรจ้องหน้าเพื่อนๆ แต่ไม่ตอบ แล้วก็พูดขึ้นว่า พวกเรากลับกันเถอะ พูดจบ เนตรก็เดินนำเข้าหมู่บ้าน โดยไม่ได้ตอบคำถามของเพื่อนๆเลย ในเช้าของวันต่อมา มีกลุ่มของชายฉกรรจ์จากต่างหมู่บ้าน เดินผ่านเข้ามาที่หมู่บ้านของเนตร เขามาถามหาคนแปดคน ที่เดินทางเข้ามาหาของป่าเมื่อวาน กลุ่มคนเหล่านั้นยังไม่กลับออกมาเลย ญาติญาติเป็นห่วงเลยชักชวนกันออกตามหา ชาวบ้านหลายคนก็บอกว่า เห็นพวกเขาเข้าไปหาของป่าทิศตะวันตกเมื่อวาน กลุ่มคนที่มาเดินเข้าไปตามทางที่ชาวบ้านบอก สายสายของวันนั้น กลุ่มคนที่มาตามหาญาติ ก็วิ่งกระหืดกระหอบออกมาจากป่า ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบอกว่า ญาติญาติของพวกเขาที่มาหาของป่าเมื่อวาน ถูกไฟป่าคอกตายหมดแล้ว ชาวบ้านหลายคนเมื่อรู้ข่าว ก็พากันตามเข้าไป เพื่อนำศพของคนโชคร้ายออกมาจากป่า เมื่อนำศพผู้เคราะห์ร้ายออกมาจากป่า เพื่อนๆหลายคนที่เข้าป่าพร้อมกับเนตรวันนั้น ก็มองหน้าของเนตรเหมือนอยากจะถาม แต่เนตรทำเป็นเฉย ไม่ตอบใดๆ ผ่านมาอีกหลายวัน วันหนึ่งเนตรและเพื่อนๆ ชวนกันเข้าไปหาของป่าอีก เมื่อเดินมาถึงชายป่าใหญ่ก่อนเข้าป่า เนตรก็บอกเพื่อนๆว่า วันนี้พวกเรากลับบ้านก่อนดีกว่า อย่าเข้าป่าเลย เพื่อนๆมองหน้ากัน แล้วก็ตกลง เพราะถ้าเนตรบอก เนตรห้ามแล้ว ต้องมีอะไรแน่ๆ และก่อนเที่ยงของวันนั้นเอง ได้เกิดพายุฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างแรง แบบไม่ลืมหูลืมตา ตกอยู่นาน กว่าจะหยุดก็ปาเข้าบ่ายแก่ๆ ทุกคนในกลุ่มของเนตรนั้น รู้ได้ทันทีว่า ถ้าเข้าป่าไปในวันนี้ จะต้องลำบากแน่ๆ ไม่แน่อาจจะเจอกับน้ำป่าไหลหลาก ดีแล้วที่เนตรเตือนให้กลับมาบ้านก่อน หลายครั้งที่เนตรเตือนชาวบ้าน ไม่ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ในการเข้าป่า แล้วทำให้ชาวบ้านปลอดภัย จนมีหลายคนสงสัยว่า เนตรจะต้องมีดี หรืออาจจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ไม่งั้นก็อาจจะมีคนมาเตือนเนตร แต่เมื่อหลายคนถาม เนตรก็แค่ยิ้มยิ้มให้ ไม่ได้ตอบอะไร แต่ทุกคนก็เข้าใจว่า เนตรอาจจะมีเหตุผลที่อาจจะบอกไม่ได้ว่าเขารู้เขาเห็นได้อย่างไร หน้าหนาวของปีหนึ่ง เนตรสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนค่อนรุ่ง เหงื่อไหลท่วมตัว เนตรรีบลุกขึ้นไปหาพ่อกับแม่ บอกพ่อกับแม่ว่า ถ้าทุกคนในหมู่บ้านนี้ไม่ย้ายหนี ทิ้งหมู่บ้านนี้ไป จะมีการนองเลือดนองแผ่นดิน เมื่อพ่อกับแม่ของเนตรได้ฟังก็ถามว่า ต้องไปวันไหน นับจากนี้ไปไม่เกินสองวัน เราจะต้องไปจากที่นี่ เมื่อพ่อกับแม่ของเนตรได้ฟังก็รีบลงไปจากบ้านไปหานายบ้านเล่าเรื่องที่เนตรเตือนให้ฟัง เช้าของวันนั้น ชาวบ้านก็มาประชุมหารือกัน ว่าจะเอายังไงดี ถ้าไม่ไปก็กลัวถ้าจะไป จะไปที่ไหน ทิ้งบ้านเรือนไปนั้นใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยทุกคนเชื่อมั่นในเนตรจึงลงความเห็นว่า พรุ่งนี้เช้าจะต้องพร้อมเดินทางไปตามทางที่เนตรบอก แต่คนในหมู่บ้านแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งดูจะเป็นจำนวนมากกว่าฝ่ายที่จะทิ้งหมู่บ้านไป เพราะไม่เชื่อว่าหมู่บ้านจะนองเลือดนองแผ่นดินได้อย่างไร พวกเขายังเสียดายทรัพย์สินต่างๆที่หามาเกือบทั้งชีวิต ไหนจะเลือกสวนไร่นาอีกล่ะ รุ่งเช้าพวกที่ตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้า เชื่อมั่นในตัวเนตรก็เดินทางไปทางทิศตะวันตกข้ามแม่น้ำสายใหญ่นั้น มุ่งหน้าหาที่ทำกินใหม่อย่างมุ่งมั่น สามสี่วันที่เดินทางมา กลุ่มอพยพของเนตรก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านริมน้ำแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่มาก รอบๆหมู่บ้านดูอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง โดยมีลุ่มน้ำใหญ่เป็นแหล่งทำมาหากิน กลุ่มคนที่อพยพมาได้เข้าไปขอตั้งหลักปักฐาน ทำมาหากิน โดยคนที่มานั้นมีประมาณยี่สิบกว่าคน นายบ้านของหมู่บ้านใหม่ เห็นว่าเป็นการดี เพราะหมู่บ้านของพวกเขาก็มีคนไม่มาก ถ้ามีคนมาอยู่เพิ่มก็จะเป็นการดี เพราะสมัยก่อนนั้น คนยังน้อย คนหายาก ถ้าได้พรรคพวกเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นการดีที่สุด กลุ่มอพยพของเนตรจึงได้อยู่หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมา ในวันที่สองของการเข้ามาถากถางที่ทำกิน อยู่ในหมู่บ้านใหม่นี้ ก็สร้างที่พักได้สองสามหลัง ใช้เป็นที่พักนอนรวมกันอยู่ได้ และในวันที่สองนี้เอง ได้มีคนในหมู่บ้านเก่าสองคน เป็นชายหนุ่มทั้งคู่ สมสารเลือดท่วมตัวเข้ามาที่หมู่บ้าน เมื่อกลุ่มคนอพยพเจอก็รู้ได้ทันทีว่านั่น นอมกับสง สองพี่น้อง เมื่อสอบถามจึงได้รู้ว่า หลังจากที่เนตรและพวก อพยพออกมาจากหมู่บ้านได้วันเดียว ก็มีกลุ่มโจรที่ทำสงครามชนเผ่า เข้ามาปล้นที่หมู่บ้าน ฆ่าชาวบ้านทุกคนตายไม่มีเหลือ สองคนหนีรอดออกมาได้ ทุกคนที่สองคนพี่น้องนอนพัก หาหยูกหายามาให้กิน ปลุกปลอบใจกัน และให้นอนพักหายเจ็บหายเหนื่อย แล้วค่อยว่ากันอีกที เมื่อผู้เฒ่าเล่าจบ ไอชาก็พูดขึ้นว่า พี่เนตรเขารู้ได้อย่างไรว่าจะเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้น ผู้เฒ่ามองหน้าไอชาแล้วก็พูดขึ้นว่า จริงๆแล้ว เนตรเขาจะมองเห็นผีบรรพบุรุษที่อยู่ในหมู่บ้าน ผีป่าผีเขาที่อยู่รอบๆหมู่บ้าน เวลาจะไปไหนเขาจะเห็นเหล่าวิญญาณเหล่านั้น วิญญาณบางตนทำร้าย เขาก็จะเตือนให้คนออกห่าง วิญญาณบางตนแนะนำช่วยเหลือ เขาก็จะทำตาม ดังนั้น เนตรจึงรู้ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีต่างๆขึ้นกับคนเหล่านั้น และในวันที่อพยพ เนตรเห็นกลุ่มบรรพบุรุษในหมู่บ้าน มาร้องไห้ชี้บอกให้เดินทางหนี เพราะจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เนตรจึงได้ชักชวนทุกคนให้อพยพมา คนที่ยังอยู่ที่หมู่บ้าน ก็เลยเจอเจอเรื่องที่ไม่ดีจนเอาชีวิตไม่รอด แล้วพี่เนตรบอกทุกคนไหมครับว่าเห็นผี ไอชาถามขึ้นอีก ผู้เฒ่าส่ายหน้าแล้วก็พูดว่าบอกไม่ได้ แต่เตือนทุกคนได้ แต่บอกเหตุผลไม่ได้ ว่าแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไอชามองหน้าผมแล้วก็พูดขึ้นว่า แล้วทำไมผู้เฒ่าจึงรู้เรื่องของพี่เนตรดีจังเลยครับ พอไอชาพูดจบ ผมกับมันก็มองหน้าผู้เฒ่า แล้วความคิดหนึ่งก็แวบขึ้นมาในหัวผมทั้งสอง ผมกับไอชาพูดขึ้นพร้อมกันว่า ผู้เฒ่าก็คือ พี่เนตร พวกผมทั้งสองคนมองหน้าผู้เฒ่าอยู่ครู่ ผู้เฒ่าพยักหน้า แล้วพวกเราทั้งสามคนก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุข คลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าแปลกๆ หลอนๆ น่ากลัวน่ากลัว มาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ตอนนี้ทางช่อง Thai สาระnae ต้องการการติดตามจากแฟนคลับ มากถึงมากที่สุดเลยครับ ให้กำลังใจช่อง Thai สาระnae กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ